อยู่ข้างใน ร่ำร้องคร่ำครวญอย่างทุกข์ทรมาน ยายทวดคำขมวดคิ้วแน่น จับในหน้าผูฟัง แล้วต้องสะดุ้งเฮือก ปล่อยข้าออกไป เสียงนั้นไม่ได้เป็นเสียงเด็กน้อยที่เคยได้ยิน แต่เป็นเสียงที่บิดเบี้ยวผิดมนุษย์ เต็มไปด้วยความเครียดแค้น ยายทวดคำเบิกตากว้าง เมื่อเย็นซึมทั่วแผ่นหลัง เธอปัดไหออกจากมือ มันกลิ้งลงไปกระแทกพื้น แต่ไม่แตก รอยร้าวเส้นหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้น เสียงหัวเราะชวนขนลุกดังออกมา ข้าจะออกไปแล้ว ยายทวดคำรีบคว้าตะเกียง หันไปหยิบด้ายสายสิญจน์ หวังจะทำพิธีสะกดมันไว้ดังเดิม แต่ทุกอย่างสายไปแล้ว รอยร้าวบนไหขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ และจู่ๆไหแตกออกเป็นสิ่งเสียง เศษดินกระเด็นกระจัดกระจาย ท่ามกลางซากไหแตกกระจาย เงาดำรูปร่างเด็กทารกกำลังคลานออกมา ดวงตาของมันแดงก่ำ มันเงยหน้ามองยายทวดคำ ริมฝีปากเล็กๆขยับช้าๆ เจ้าขังข้าไว้ ตอนนี้ถึงเวลาที่ข้าจะเอาคืนแล้ว ยายทวดคำ